โหทุกคนผมอยากเติมเกม My Hero Academia จังเลยแต่ไม่รู้จะเติมยังไง เราไม่ต้องเติมเองอีกต่อไปครับทุกคน เพราะเรามีเพจเติมเกมยาดาเกมเซ็นเตอร์บริษัทเติมเกมราคาถูกนะครับทุกคนก็ปลอดภัยรวดเร็วทันใจเหมือนเติมเองเลยนะครับ แถมนะครับถ้าคุณไปเติมกับยาดาเกมเซ็นเตอร์นะครับถูกลงอีกต่างหากนะครับทุกคน ก็ตอนนี้นะครับทางเพจยาดาเกมเซ็นเตอร์นะครับรับเติมเกมมือถือทุกประเภทนะครับแล้วก็มี My Hero Academia Ultra Impact ด้วยนะครับที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ราคาถูกกว่าเดิมด้วยสำหรับใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับเพื่อนๆ สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะฮะก่อนรับชมคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้แล้วนะครับอย่างที่ปกคลิปได้บอกไว้เลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดข่าวสารถึง The Movie นะครับทุกคนไม่รู้เนี่ยทุกคนรู้กันหรือยังเนาะแต่ผมเนี่ยพอดีไปเจอข้อมูลหนึ่งมานะครับแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยเลยหยิบขึ้นมาพูดให้ฟังนะครับแต่ก่อนจะไปบอกข่าวนี้นะครับผมอ่าอัปเดตนิดนึงก่อนแล้วกันนะว่าวันที่ สิบสี่ เนี่ยทางตัวเกมนะครับจะมีการอัปเดตนะครับของบ้านเราก็ สิบโมงตรงเนาะก็บ้านเขาเที่ยงนะครับบ้านเราก็ สิบโมงนะครับทุกคนก็จะมีการอัปเดตครั้งใหญ่เลยนะครับ แต่ว่าจะมีการในส่วนของเอาอีเวนต์ใหม่เข้ามานะอ่าอีเวนต์ใหม่เข้ามาแล้วนะครับอืมส่วนในกาชาเนี่ยเขาไม่ได้บอกนะว่าจะมี new กาชานะครับทุกคนแต่เราไปฟังข้อมูลนี้กันก่อนนะครับอ่ะ Discord นะครับข้อมูลมาจากแหล่ง Discord นะทุกคนก็เป็นข้อมูลจากคุณคุณ เอ ไอ อาร์ นะครับคุณแอร์นั่นเองนะทุกคนก็เป็นคนที่เหมือนแบบ คอยอัปเดตตลอดเวลาเลยว่าเอ่อ ทางตัวเกมเนี่ยจะมีอะไรเข้ามาบ้างทุกคนแบบเขาเหมือนแบบเป็นคนที่แบบรู้เรื่องก่อนเขาเรียกว่าอะไรขุดไฟล์หรือขุด Data หรือว่าอะไรสักอย่างนึงถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ทีนะครับก็เป็นคนรู้แบบ เหมือนจะรู้ล่วงหน้าอะไรทำนองเนี้ยแบบนะครับ ถ้าใครเคยดูแบบพวกโปเกมอนยูไนนะผมก็จะอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่มาจาก Discord เนี่ยค่อนข้างเยอะเนาะว่า เออคนที่เขาพูดเงี้ยส่วนใหญ่เลยนะครับมันจะ เป็นที่เขาบอกจริงๆหมดเลยนะทุกคนถ้าทุกคนสังเกตนะครับอ่ะและข้อมูลนี้ก็น่าสนใจผมเลยหยิบขึ้นมานะครับทุกคนก็มาจากคุณแอร์นะครับเขาก็โพสต์เกี่ยวกับ My Hero เนี่ยแหละนะครับแล้วก็เป็นอีเวนต์ของตัว V t o w e l New State นะครับที่เขาโพสต์มานานแล้วนะครับแล้วมันก็จะเข้าในวันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับทุกคนแต่ที่จริงเขาโพสต์ไว้นานแล้วนะครับทุกอย่างที่เขาโพสต์นะครับมันเรียงตามหมดที่เขาโพสต์จริงๆนะครับทุกคนอ่ะ แล้วก็เมื่อวานนะครับเขาได้มีการโพสต์มาอีกอันหนึ่งทุกคนก็คือเรื่องของตัวละคร The Movie นะครับทุกคน ก็เขาโพสต์รูปสามตัวนี้มานะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าโอกาสสูงมากๆเลยนะครับที่ พวกตัวนี้จะเข้ามานะผมต้องบอกนิดนึงว่า ที่จริงอ่ะตู้นี้นะครับเป็นตู้ limited นะครับอ่ะทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับเผื่อบางคนไม่รู้นะผมชี้แจงอีกสักรอบนะครับตู้นี้เป็นตู้ limited นะครับทาง เจ พี เนี่ยเขาได้เอาออกไปนานแล้วนะครับอ่ะแล้วก็เขาจะไม่เอากลับอีกแต่ทว่านะครับเขามีการขายแบบพวกแผ่น ดี วี ดี ดี วี ซี อะไรสักอย่างหนึ่งนะทุกคนก็คือเหมือนแบบเหมือนจะ rerun ให้มาเปิดอีกรอบหนึ่งนะครับอ่าฉลองหนึ่งปีอะไรสักอย่างนะถ้าผมพูดผิดขออภัยด้วยก็ประมาณว่าเขาอ่ะเหมือนจะเอาตู้ limited กลับมานะครับแล้วพอดี global มันเปิดพอดีอีกนะครับคาดว่า global ก็น่าจะได้รับสิทธินี้ด้วยนะครับทุกคนไม่งั้นก็แย่เหมือนกันนะ global เนี่ยเออผมว่าเขาน่าจะคาดการไปแล้วหลายๆอย่างนะครับทุกคนเพื่อให้มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรยุติธรรมอ่ะนะครับ <laughs> ยุติธรรมอ่ะนะเออโอเคประมาณนี้แหละนะครับก็อัปเดตข้อมูลข่าวสารอุ้ยฝนตกนะครับผมอัดคลิปอยู่ดีฝนตกเลยนะครับแสดงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับทุกคนเกี่ยวอะไรวะ <laughs> เกี่ยวอะไรครับเนี่ยเอาง่ายๆคุณแอร์ก็คือคนที่แบบนั่นแหละนะครับผมว่ามีโอกาสเชื่อได้แบบโห แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะสำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นแบบตามที่ผมบอกนะครับตั้งแต่โปเกมอนยูไนและแบบไอข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่มันมาก่อนแล้วแบบมาจาก Discord เนี่ยค่อนข้างแบบตรงนะบางคนมันก็ไม่เชื่อนะครับทุกคนอ่ะแต่ก็ยังไงก็อย่าเพิ่งไปหวังถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขายังไม่ได้ระบุนะว่ามาวันที่เท่าไหร่นะครับก็คือเหมือนจะเป็นอีเวนต์ในช่วงถัดไปผมคาดว่าก็กาชาถัดไปนั่นแหละนะครับทุกคนยังไงก็ ผมจะรีบอัปเดตข้อมูลข่าวสารนี้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเหมือนจะแบบโหใช่แหละทุกคนคิดว่าไงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ